กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ชี้แจงถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ณ จุดคัดกรองการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทว่า มีการจัดทำระบบบันทึกสถิติ และข้อมูลผู้เข้าร่วมพิธีเพื่อวัตถุประสงค์ในการบริหารจัดการและอำนวยความสะดวกคือ การเก็บบันทึกจำนวนประชาชนที่เดินทางมาร่วมถวายบังคมพระบรมศพในแต่ละวัน เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถจัดสรรทรัพยากรด้านบริการ เช่น อาหาร น้ำดื่ม การแพทย์ และวางแผนด้านความปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานครับ โดยเฉพาะทางด้าน จุดคัดกรองเนี่ยทาง CIB เนี่ยก็จะเป็น ผู้ปฏิบัติทั้งหมด แล้วก็ อำนวยความสะดวกให้พี่น้องเนี่ยได้รับความสะดวกครับ ในการคัดกรองเนี่ยเราก็ ให้ความสะดวกมากกว่าครับ แล้วก็ร่วมลงทะเบียนให้รู้ว่าประชาชนเนี่ยครั้งนี้เราได้มาเป็นการลงทะเบียน เป็นการเก็บข้อมูลไว้ว่าครั้งนี้เราได้มาร่วมงาน ถ้าสะดวกก็นำบัตรประชาชนมาแล้วก็ทำการลงทะเบียนครับ แต่ในทาง บางท่านที่ลืมครับ หรือไม่ได้เอามาทาง ตำรวจสอบสวนกลาง CIB นะครับ ก็จะมี โน้ตบุ๊กครับคอยรับลงทะเบียนโดยที่ไม่จำเป็นต้องนำบัตรประชาชนมาก็ได้ครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเข้าพื้นที่ ขอแนะนำประชาชนดังนี้ครับ แต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์ตามระเบียบสำนักพระราชวังอย่างเคร่งครัด เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย เพื่อความรวดเร็วในการคัดกรอง หากประชาชนที่ไม่สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงได้ ยังคงสามารถเข้าถวายบังคมพระบรมศพได้ตามปกติ แต่ต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบและยืนยันตัวตนจากเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดถี่ถ้วนณจุดคัดกรอง ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ณจุดคัดกรอง และบริเวณจัดระเบียบอย่างเคร่งครัดครับ